ขณะนี้เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที
ทำไมอะ ทำไมคะ
ครับ
เน้นย้ำ
ก็โชว์นาฬิกาหน่อย
รู้อ่ะพี่อันไหนขอดูหน่อย
ตรงเวลาเป๊ะเลย
นาฬิ นาฬิกาหรูไหม
เรือนละ ห้าพัน
ก็หรูแล้ว
ชาร์จแบตได้ นาฬิกาชาร์จแบตได้ เวลา
นาฬิกา
เวลาที่เดินเยอะๆมันนับก้าวให้ด้วย
อ๋อ
สมาร์ทวอช
สมาร์ทวอช
เรือนละ ห้าพัน
ค่ะ
ครับ
ยังไง
ก็เนี่ย เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีแล้วฮะ
อืม
มีข่าวเกี่ยวกับนาฬิกาไม่ใช่เหรอ
อ๋อเรื่องนี้ใช่ไหม
ครับ เออ
คือนาฬิกาของสามีคุณแยมค่ะคุณผู้ชมที่ไปเสียหายถูกไฟคลอกไฟไหม้นะคะนาฬิกาที่โซเนวาคีรีนะคะที่มีการเป็นข่าวก่อนหน้านี้แล้วเขาต้องหนีตายกันมาก็บาดเจ็บมีอาการทางร่างกายมีเรื่องของความสูญเสียในทรัพย์สินนะคะหนึ่งในนั้นคือนาฬิกาที่บอกว่า
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทหลายคนอยากรู้ว่ามันอะไรนาฬิกาอะไรตอนหลังเราก็ได้ทราบข้อมูลแล้วว่ามันคือริชาร์ดมิลนะคะล่าสุดเนี่ยเจอแล้วนะคะเจอแล้วนาฬิการิชาร์ดมิลรุ่น อาร์ เอ็ม สิบเอ็ด ศูนย์สาม แมคคาเรนนะคะ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
คือทีแรกบอกว่าเจอแล้วนี่เราก็ยินดีด้วยนะ
เอ้ย
ว่าโอ้โหนี่เจอแล้วเออ
เจอซากนาฬิกา
เจอในสภาพเป็นซาก
ดูเลยเนี่ยที่เขาชี้ชี้อยู่อยู่ตรงนี้ค่ะมันสีส้มนะตอนแรกมันสีส้ม
โอ้โห ยี่สิบเอ็ดล้าน
ก็ไฟไหม้
กลายเป็นซาก
ใช่ค่ะก็เป็นซากเพราะถูกเพลิงเผาไหม้เสียหายอย่างหนักนะนะคะ
อืม
คนให้ความสนใจนาฬิกานี้เยอะอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมคะนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูตอนที่ยังไม่เสียหายนะคะตอนที่ทางสามีคุณแยมยังใส่อยู่เนี่ยนะมันเป็นนาฬิกาสีส้มอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ตัวอย่างแต่คือริชาร์ดมิลเหมือนกันของคุณของสามีคุณแยมเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นรุ่นที่แมคคาเรนร่วมกับริชาร์ดมิลนะคะเป็นการผลิตเรือนพิเศษรุ่นพิเศษนะคะ
ครับ
Automatic Flyback Chronograph มีแค่ห้าร้อยเรือนเท่านั้นนะคะจำกัดไว้สำหรับลูกค้า วี ไอ พี ที่มีรถซูเปอร์คาร์ของ แมคคาเรน เท่านั้น คือเขา collab กันระหว่างสองแบรนด์
อ๋อ
แมคคาเรน กับ ริชาร์ดมิล
โอ้โห
ถ้าไม่มี แมคคาเรน ไม่มีรถนะไม่มีรถ
เออ
แมคคาเรน ไม่มีนาฬิการุ่นนี้ถ้ามีนาฬิการุ่นนี้ต่อให้ไม่เห็นรถก็ต้องรู้ว่าเขาต้องมีรถรุ่นนี้
ครับ
เขาจำกัดเอาไว้แค่ห้าร้อยเรือนเท่านั้นเพราะฉะนั้นหนึ่งในห้าร้อยก็คืออยู่ที่สามีคุณแยมแต่ว่ามันไปอยู่ในกองเพลิงแล้วมันก็กลายเป็นซากแบบนี้ไปแล้วค่ะ
อื้อหือ ครับ คือประกันเนี่ยจะจ่ายให้ไหมเนี่ย
ทำประกันนาฬิกาไว้หรือเปล่าอ่ะ
หมายถึงไอ้วงเงินประกันของโรงแรมเขาบอกมีวงเงินอยู่เก้าร้อยล้านใช่ไหม
อ๋อหมายถึงประกันของโรงแรมใช่ไหม
ใช่มันจะไปครอบคลุมนาฬิกาของลูกค้าด้วยไหมนั่นน่ะสิ
อืมนะ
เออแต่ว่ามีหลักฐานว่าเสียหายจริงเพราะเจอซากไง
ใน เออ ใช่ใช่ใช่
เออนะครับ
ค่ะ